เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ Doraemon Story of Season ใน part ที่
よしよし。
สิบแปด กันแล้วนะครับ มามา ก็ต่อจาก part ที่แล้ว เข้าฤดูหนาวไปแล้วนะครับ รู้สึกว่า วันนี้ มีงานเทศกาล อ๋อ ที่เข้าร่วมกับน้องหมาเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว เราทำไลฟ์เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเทศกาลกันเลยนะครับ
よしよし。
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ เดินเข้ามาอยู่ใน งานเทศกาลแล้วนะครับ เทศกาลน้องหมา
いや。
คุยคุยคุย
よう。や。
อ๋อสีฟ้าสีน้ำเงินแล้ว
や。
よう。
สองคนนี้นี่เหมือนแม่ลูกกันมากเลยนะ ใจแอนกับคุณเฮเลนเนี่ย
よ。
คุณตาที่หลับตลอด
よ。や。やあ。
แน่นอนโนบิตะต้องเข้าร่วมอยู่แล้ว เอ่อ เมื่อกี้เห็นลูกบอล เอ่อ ไอ้ลูกบอลนี้ถ้าเรากิ้งไปเรื่อยๆแล้วมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พอใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแตก ขอ เนี่ยเห็นไหม โอเคมา งั้นเรามาเริ่ม
どうも。
โอเค ลุยเลย โอ้ยไกลจัง มันให้เราขุดหากระดูกเหรอ ลองขุดไปเรื่อยๆดู ควบคุมยากอ่ะ ว้าว หมดเวลาแล้ว ห้าร้อยสี่สิบเอง ว้า จบงานเทศกาล นี่แหละครับเทศกาลมีอยู่แค่เนี้ย เข้าบ้านนี่ซาโตชิ
よしよし。
ไว้เอาของไปให้นางฟ้าก่อน
ありがとう。
แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งวัน
おやすみ。よしよし。よしよし。
ฤดูหนาวนี่ ฟ้ามืดทุกวันเลยนะ เมื่อไรเราจะได้ของวิเศษที่ว่ามันช่วยในการรดน้ำได้สักที ผลผลิตชุดแรกของฤดูนี้โตแล้วใช้เวลากี่วันเองสี่วันสามวันสี่วัน โอ้สองดาวครึ่ง เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วหนึ่งหัวมันได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อสาม เอ้าเกิน พลังงานจะหมดแล้ว เรามีอะไรที่ใช้หัวไชเท้า ทำอาหารบ้างนะ มีดิอ๋อปลานี่ โอเค ปลาทู ใช่ใช่ต้องไปตกปลาทูไว้ทำลองไปทำอาหารดู
よし。
ผมว่าไองานเทศกาลเกมเนี้ย มันดูไม่ค่อย มีอะไรสักเท่าไหร่เลยนะ หรือผมคิดไปเองวะ
よし。
เว้นอีกกี่วันเนี่ยก็จะมีเทศกาลอีก ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอ cutscene เลยอะเพราะว่าหัวใจชาวเมืองไม่ค่อยขึ้น
よし。
อ้าว cutscene เลย ก็กำลังบ่นอยู่เมื่อกี้ว่าไม่เจอ cutscene คุณเนเรายังตามหา ไอ้พูดอยู่
もしかして。
なんだ。
ごめんなさい。
いいよ。
あれ？うーん。
うーん。ふふん。
それって。うーん。
うん。
でも。
ああ。ダメだ。
もう。
พอลูกทะเลาะกันแล้ว
やっぱり。
ああ。
えっと。
いいよ。
だけど。
ああ。
うーん。
ก็ประมาณนี้ เออฤดูนี้มันมีประกวดอาหารนี่ ผมลอง ซื้ออะไรดี อ๋อ เหมาข้าวสาลี ไปทำดีกว่า ให้แบบ มันเป็นห้าดาวได้หรือเปล่าวะ หมดแล้วตังค์ ซื้อให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากใช้อันที่บ้าน
よしよし。
ที่หาเงิน ในการทำขนมปังขาย หมดยังอ่ะโอเค เดี๋ยวกันนะ ถ้าเราทำอันนี้ได้ โอเค เราไม่ต้องดูสูตรแล้วเราทำให้มันได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู มีอะไร ใช้ปลา มันปลาอะไรอะปลาหางเหลืองนี่ ไม่ใช่ปลาทู มีเก็บไปบ้างเปล่าวะ อ่าเต็มห้าดาวแล้ว งั้นเรามาทำโดรายากิกัน โดรายากิ ใช้แป้งกับอันนี้ ถ้าทำแบบไม่ใช้สูตร ลองดูหน่อย อ๋อ ได้เหมือนกันนี่ มีอะไรที่ใช้แป้งทำอีก ไม่มี แค่ทำขนมปังขายให้หมดเลย ที่หาเงินของผมนะครับ ช่วงนี้เรา เอ่อ สามารถซื้อข้าวสาลีได้แล้วนะ นอกจากการปลูก ก็เลย ทำรัวๆไปเลย ไปขาย จะได้เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ จีบชาวเมืองต่อ นี่เดี๋ยวต่อไปผมว่าผมจะอัพโบรดน้ำสักหน่อยละกัน เดี๋ยวเหลือหาทับทิมให้ครบ ซื้อของในร้านให้นี่แหละ
ありがとう。
今日はどうしたんだい？
ปลาหางเหลือง จะไปหาจากไหนอะถ้าไม่ถ้าตกไม่ได้
ありがとう。
ปกติไอ้ปลาหางเหลืองนี่ผมได้มาจาก เอาปลาไปแลกกับโลมาตลอดเลยนะ ไม่เคยตกได้สักที
よし。
อ้าว ได้เลย บ่นปุ๊บได้ปั๊บ เพราะปลาหางเหลืองมันเป็นปลาตัวใหญ่ใช่ไหม หึ ปลาออฟฟิศ ได้ปลาหน้าตาประหลาดมาอีกแล้ว ไปไปได้ปลามาแล้ว เดี๋ยวเราลองไปทำดูแล้วกัน โอเค แล้วก็หม้อต้มนะ อืม ได้ละ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวสำหรับใน part นี้ก็เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับใน part นี้ก็บ๊ายบายครับ